ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
เตรียมสอบ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จากแนวข้อสอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องการอ่านข้อความ ให้เด็กๆฝึกอ่านตาม Krufa เลยนะคะ เมื่อได้ยินเสียงไก่ขัน หนูนิดรีบลุกขึ้นทันที จัดเก็บที่นอน พับผ้าห่มให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และรีบอาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน ทำความสะอาดร่างกาย จะได้ใส่ชุดนักเรียน ซึ่งคุณแม่แขวนเตรียมไว้ จากนั้นรับประทานอาหารเช้า ร่วมกับครอบครัวอย่างอร่อย เพราะมื้อนี้มีไข่เจียว ต้มจืด เต้าหู้ ที่เป็นของโปรด อิ่มแล้วคุณพ่อรับหน้าที่ไปส่งเธอถึงโรงเรียน หนูนิดช่วยเพื่อนทำกิจกรรมก่อนเข้าแถว พอถึงเวลาครูสอน ก็ตั้งใจมุ่งมั่นเล่าเรียน จนทุกทุกคนต่างรู้สึกชื่นชม